بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า บาบุฟัดลินมานีฮะห์นะครับนี่คือความประเสริฐของอัลมานีฮะห์นะครับหรือความประเสริฐของการทำซอดาเกาะห์ด้วยกับการให้ วัวอูฐแพะหรือแกะที่มีน้ำนมเนี่ยเอาไปให้แก่พี่น้องเพื่อไว้ใช้กินใช้ดื่มหรือสามารถที่จะรีดนมจากสัตว์ตัวนั้นและนี่คือหนึ่งในการงานที่ดีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงรักการทำซอดาเกาะห์อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักบ่าวที่ทำซอดาเกาะห์ซึ่งการทำซอดาเกาะห์นั้นเป็นหนึ่งในการงานที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ประทานสิ่งที่ดีงามให้แก่บ่าวของพระองค์โดยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงสอนให้เราเวลาที่เราจะทำซอดาเกาะห์นั้น เราควรที่จะ เลือกเฟ้นหาสิ่งที่ดีหรือการงานที่ดีที่ทำไปแล้วนะจะยิ่งทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะต้องระวังในการบริจาคหรือทำซอดาเกาะห์ในสิ่งที่ไม่ดีเพราะอะไรพี่น้องเพราะสิ่งที่เรานั้นได้บริจาคออกไป สิ่งนั้นมันไม่ได้หายไปไหนพี่น้อง สิ่งที่เราได้บริจาคออกไปมันไม่ได้หายไปไหนเลยแต่มันจะคงอยู่เช่นนั้นแหละ ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะเก็บ รางวัลผลตอบแทนไว้ให้แก่เราทั้งโลกนี้และโลกหน้า ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อไหร่พี่น้องวันที่เรากลับหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมินค็อยริน อัลลอฮฺบอกไม่มีสิ่งใดที่พวกเจ้าได้ทำเอาไว้ ตุกัดดิมแปลว่าเราลงมือทำไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับผลในวันข้างหน้า ใช่ไหมครับตุกัดดิมเนี่ยมันต้องหมายถึงสิ่งที่เราทำแล้วผ่านมาใช่ไหมแต่ในอายะห์เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาใช้คำกริยาที่หมายถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แปลว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยผลของเราผลของสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะได้รับในวันข้างหน้าลิอันฟุซิกุมทำเพื่อตัวของพวกเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความดีงามอะไรก็ตามและหนึ่งในนั้นคือการทำซอดาเกาะห์อัลลอฮ์บอกว่าตะจีดูฮุอินดัลลอฮ์เจ้าจะพบมันณที่อัลลอฮ์ สิ่งที่เราบริจาคสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยเจ้าจะพบมันณที่อัลลอฮ์ฮุวะค็อยรันดีกว่าสิ่งที่เจ้าเคยทำ ใช่ไหมดีกว่าสิ่งที่เจ้าเคยทำ เราสอนในบทเรียนก่อนพี่น้องบริจาคอินทผลัมเม็ดเล็กๆแต่พอถึงวันที่อัลลอฮ์ตะอาลาเราไปเจออัลลอฮ์ตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ย รางวัลของมันเนี่ยเท่ากับอะไรภูเขาลูกใหญ่ๆใช่ไหมครับวะอะฎอมะอัจรอแล้วก็มีผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ ดีกว่าสิ่งที่เราเคยบริจาคเอาไว้ซะอีกฉะนั้นในหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านรอซูลก็สอนให้รู้ถึงการบริจาคซอดาเกาะห์อีกชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นการบริจาค สิ่งสิ่งหนึ่งให้แก่เขาไปเลย ใช่ไหมเช่นเราบริจาคเงินเราเอาเงิน100เนี่ยให้แก่เขาไปเลยแสดงว่าคนที่รับเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ในสิ่งที่เราให้ ใช่ไหมครับเราให้เสื้อผ้าเขาชุดหนึ่งเราให้อาหารเขาจานหนึ่งเราให้เขาไปแล้วเนี่ยใครเป็นเจ้าของคนที่รับแต่การบริจาคที่ท่านรอซูลสอนในวันนี้เป็นการบริจาคอีกชนิดหนึ่งนั่นคือให้สิ่งที่พี่น้องสามารถใช้ประโยชน์ได้ และการให้ในลักษณะเช่นนี้มีความประเสริฐมากซึ่งท่านรอซูลใช้คำว่าอัลมานีฮะ อัลมานีฮะแปลว่าอะไรพี่น้องอัลมานีฮะหมายถึงเวลาที่เราเลี้ยงอูฐแต่ละบ้านเราไม่มีอูฐแต่ในหะดีษหมายถึงอูฐใช่ไหมครับเพราะคนอาหรับเลี้ยงอูฐ บ้านเราเลี้ยงวัว เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เวลาสัตว์เหล่านี้ที่เรามีเนี่ยพอมันท้องพอมันใกล้คลอดเนี่ยมันจะมีน้ำนม แล้วก็มีมากใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกว่าการที่คนคนหนึ่งมีสัตว์ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยแล้วเขาเอาสัตว์ตัวเนี้ยเอาไปให้พี่น้องเขาเอาวัวตัวนี้ไปนะเอาแพะตัวนี้ไปนะเอาแกะตัวนี้ไปนะเอาไปรีดนมกิน ฮะเดี๋ยวนมมันหมดเมื่อไหร่แล้วเอามาให้ฉันหรือบอกว่าเอาแพะตัวนี้ไปเอาแกะตัวนี้ไปเอาวัวตัวนี้ไปเดี๋ยวสัก2 สัปดาห์เนี่ยเอากินไปในช่วงนี้นะแล้วค่อยเอากลับมาคืนฉันท่านรอซูลบอกการให้พี่น้องได้ใช้ประโยชน์ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยมีความประเสริฐมากๆนะครับซึ่งความประเสริฐตรงนี้จะเป็นน้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านรอซูลบอกว่าเนียมันมะนีฮะตุลลิกฮะตุสซอฟียุมินฮะตันท่านรอซูลบอกว่าช่างเป็นซอดาเกาะห์ที่ประเสริฐที่ดีเหลือเกินการที่เราเนี่ยเอาสัตว์ของเราเนี่ยเอาอูฐของเราเนี่ยเอาวัวของเราที่มันมีน้ำนมที่มันตั้งท้องที่มันใกล้คลอดแล้วมีน้ำนมมากๆเนี่ยเอาให้ไปให้กับพี่น้องไว้กินไว้ดื่มน้ำนมนั่นเป็นซอดาเกาะห์ที่มีคุณค่าและมีความประเสริฐมากๆท่านรอซูลบอกว่าชาตุซอฟีเช่นเดียวกันการที่เราเอาแกะหรือแพะที่มีน้ำนมมากเนี่ยตักดูบิอีนาอินวะตะรูฮุบิอีนาฮินซึ่งพอเอาไปให้พี่น้องแล้วเนี่ยตอนเช้าก็รีดนมได้สักภาชนะหนึ่งโถหนึ่งขันหนึ่งแก้วหนึ่งพอตกเย็นก็รีดนมได้ท่านรอซูลบอกการทำซอดาเกาะห์เช่นนี้นะช่างเป็นซอดาเกาะห์ที่ดีเหลือเกินเพราะอะไรพี่น้องเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้สอนให้พวกเรารู้ว่าอะไรสอนให้พวกเรารู้ว่าเมื่อเราให้พี่น้องไปแล้วเนี่ยเขาได้อะไรพี่น้องเขาได้ของที่ดี ใช่ไหมครับพอเราให้เขาไปแล้วเนี่ยนมมันออกมาจากสัตว์เนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆแล้วท่านรอซูลก็เคยสอนไว้แล้วบอกว่าอะไรพี่น้องอินนัลลอฮะฏอยยิบุนอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ดีงาม อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ดีงามฏอยยิบเป็นชื่อหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลายักบะลุอิลลาฏอยยิบะและอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ตอบรับนอกเสียจากสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นการที่เราเอาแกะสักตัวหนึ่งเอาแพะสักตัวให้พี่น้องเอาไปรีดนมกินนั้นน่ะแสดงว่าสิ่งที่มีอยู่ในน้ำนมนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีงามด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงสอนให้เรานั้นกระทำเช่นนี้ฉะนั้นในหะดีษบทนี้จะเป็นน้องมุสลิมทั้งหลายครับ เป็นหะดีษที่ท่านรอซูลสอนให้รู้ถึงความประเสริฐของการทำซอดาเกาะห์และในหะดีษบทนี้เองท่านรอซูลก็บอกให้รู้ถึงซอดาเกาะห์ที่ประเสริฐซอดาเกาะห์ที่ดีมากๆนั่นก็คือการทำซอดาเกาะห์ด้วยกับ น้ำนมด้วยกับน้ำโดยเหตุนี้มีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้องหะดีษของท่านซะอ์บินอุบาดะห์นะครับท่านได้เล่านะครับได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับถามท่านรอซูลบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์อินนะอุมมะตีมาตัตอะฟะอะตะซัดดะกุอันฮาท่านรอซูลมารดาของฉันเนี่ยเสียชีวิตแล้วเนี่ยฉันสามารถที่จะทำซอดาเกาะห์ ให้แก่นางได้ไหม ฉันจะทำซอดาเกาะห์แทนนางได้ไหมทำแล้วเนี่ยผลบุญนะครับนางจะได้รับผลบุญจากการทำซอดาเกาะห์ของฉันไหมท่านรอซูลบอกว่านาได้สิเจ้าทำซอดาเกาะห์แม่ของเจ้าก็ได้ผลบุญหากว่าเจ้าเนียดให้แม่ของเจ้า แล้วก็ท่านซะบินอุบาดะห์ถามท่านรอซูลต่อบอกว่าฟะอัยยุซอดะกอตินอัฟดอนท่านรอซูลแล้วทำซอดาเกาะห์แบบไหนล่ะที่ประเสริฐที่สุดน่ะ เพราะอะไรพี่น้องอยากจะรู้ไงว่าอะไรที่ทำแล้วเนี่ยได้ประโยชน์เพราะคนที่ได้รับคือใครคือแม่แสดงว่าบ่งบอกให้รู้ว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยหนึ่งอยากจะทำคุณงามความดีแล้วสองอยากจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดด้วย ใช่ไหมครับท่านรอซูลจึงบอกว่าซักยุนมา ซอดาเกาะห์ที่ประเสริฐที่สุดคือการให้คนได้กินน้ำให้น้ำคนโดยเหตุนี้พี่น้องเห็นไหมเวลาที่เราไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์เนี่ยที่มักกะฮ์ที่มะดีนะห์เนี่ยเขาชอบแจกอะไรชอบแจกน้ำใช่ไหมครับเรามองว่าน้ำขวดกี่บาทเนี่ยขวด5 บาทขวด7 บาทเราเลี้ยงให้แพะให้แกะใหญ่ๆดีกว่าแต่ทำไมพี่น้องน้ำเนี่ยพอกินไปแล้วเนี่ย คนเนี่ยขาดอาหารเนี่ยหลายวันเนี่ยอยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่เวลาที่ขาดน้ำอยู่ได้ไหมพี่น้องมันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับโดยนี้ท่านรอซูลจึงบอกว่าอะไรซอดาเกาะห์ที่ประเสริฐที่สุดคือการให้น้ำแก่คนคนอาหรับชอบอะไรพี่น้องเอา cooler น้ำมาตั้งไว้หน้าบ้านเอาแท้งน้ำเนี่ยต่อก๊อกจากในบ้านเนี่ย เอาแท้งน้ำมาไว้หน้าบ้านตู้กดน้ำเย็นนะคนเดินผ่านไปผ่านมากดน้ำเย็นกินเปิดก๊อกใช้น้ำได้ทำไมล่ะได้รับประโยชน์จากการให้น้ำฉะนั้นเพราะอะไรเพราะซอดาเกาะห์โดยกับการให้น้ำนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดโดยนี้ท่านรอซูลจึงบอกว่าการที่เราเอาแกะเอาแพะเอาวัวเอาอูฐที่มีน้ำนมไปให้พี่น้องของเราเนี่ยดื่มกินนะรีดกินนมของมันนะมีความประเสริฐมากเพราะอะไรเพราะน้ำนมก็คือชนิดหนึ่งของน้ำนะครับประการที่สองในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกให้เรารู้ว่าอะไรพี่น้องว่าการทำคุณงามความดีเนี่ยมันมีหลายชนิดด้วยกันนะครับซึ่งเราจะได้รับผลบุญเมื่อไหร่หนึ่งเมื่อเราทำด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หวังรางวัลตอบแทนจากมนุษย์ไม่ได้หวังคำชื่นชมจากมนุษย์ใช่ไหมสองหวังรางวัลตอบแทนด้วยนะใช่ไหมครับบริสุทธิ์ใจอิคลาสแล้วสองหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อะไรพี่น้องได้สวรรค์นะ ได้สวรรค์เนี่ยง่ายๆตรงนี้แหละนะครับแต่ปัญหาคืออะไรคือการรักษาการงานใช่ไหมครับเราฟังดูแล้วมันง่ายใช่ไหมครับสวรรค์ได้แค่นี้หรือแต่คนที่จะรักษาจริงๆแล้วนะผมถามว่ามันมากหรือน้อยน้อยนะครับท่านรอซูลสอนไปในหะดีษอีกบทนึงไว้ไงพี่น้องท่านรอซูลบอกอัรบะอูนะคอสละ ท่านรอซูลบอกมีอยู่40การงานด้วยกัน40การงานต่อไปนี้เนี่ยอะลาฮุนนะมะนีฮะตุนอันซ์สูงที่สุดประเสริฐที่สุด40การงานต่อไปนี้นะซึ่งประเสริฐที่สุดใน40การงานนี้คือการที่เราเอาแกะ ที่มีน้ำนมมากเนี่ยเอาไปให้พี่น้องเรารีดกิน ท่านรอซูลบอกว่ามามินอามิลินยะอมัลุบิคอสละตินมินฮาไม่มีบ่าวคนใดที่เขาได้ปฏิบัติการงานที่ทั้ง40อย่างนี้นะครับไม่ว่าจะปฏิบัติเพียงแค่อย่างเดียวนะการงานใดก็ตามรอญาอะซาวาบิฮาเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาหวังอะไรเขาหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ใช่ไหมครับแสดงว่าทำเพื่อใครทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตัศดีกะมะอูดิฮาสองเชื่อมั่นในคำสัญญาของอัลลอฮ์เชื่อมั่นแบบไหนเชื่อว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้นะสองอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้แล้วพระองค์สัญญาว่าจะให้รางวัลแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนบ่าวของพระองค์อย่างแน่นอนได้อะไรพี่น้องอิลลาอัดคละฮุลลอฮุบิฮันญันนะอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้คนคนนั้นได้เข้าสวรรค์ด้วยกับการทำคุณงามความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยการอีมานและด้วยการหวังรางวัลการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลไม่ได้เอ่ยว่า40การงานนั้นมีอะไรบ้างเพียงแค่บอกว่าประเสริฐที่สุดสูงที่สุดคืออะไรคือการที่เราเอาแกะที่มีน้ำนมของเราตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปให้พี่น้องเนี่ยรีดนมกินจากแกะตัวนั้นเนี่ยนี่คือการงานที่ประเสริฐที่สุดทั้งที่มันเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องง่ายฉะนั้นไอ้อีก39ประการที่เหลือเนี่ยมันง่ายกว่านี้อย่างแน่นอนเพราะท่านรอซูลบอกยอดสุดเนี่ยคือการเอาแกะที่มีน้ำนมไปให้พี่น้องของเราฉะนั้น39ประการที่เหลือท่านรอซูลไม่ได้บอกเอาไว้เพราะอะไรพี่น้องเพราะเราจะได้ขมักเขม้นเพราะเราจะได้พยายามขวนขวายในการทำคุณงามความดีเหมือนกับอะไรเหมือนกับไลลาตุลกอดร์ ท่านรอซูลบอกไหมว่าคืนไหนท่านรอซูลไม่ได้บอกบอกแค่ว่าอยู่ในเดือนรอมฎอนอยู่ในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนอยู่ในช่วงวันคี่ของ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนทำไมพี่น้องเพื่อที่เราจะได้ขมักเขม้นขยันตั้งใจในการทำอิบาดะห์สองวันศุกร์พี่น้องท่านรอซูลบอกมีอยู่ชั่วโมงหนึ่งไม่มีบ่าวคนใดที่เขาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาให้แก่คนคนนั้นท่านรอซูลบอกไหมว่าชั่วโมงไหนเวลาไหนนาทีไหนไม่ได้บอกบอกแค่ว่าวันศุกร์หลังจากละหมาดวันศุกร์ในช่วงท้ายหลังจากละหมาดช่วงตั้งแต่ช่วงคุตบะห์วันศุกร์จนกระทั่งถึงอะไร ถึงก่อนดวงอาทิตย์ตกดินบอกแค่นั้นแหละฉะนั้นเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่เราจะได้ขมักเขม้นเพื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาจะรู้ว่าบ่าวคนไหนที่เป็นคนตั้งใจจริงๆมีความบริสุทธิ์ใจและมีความจริงใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงฉะนั้นแหละนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราปฏิบัติเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อใครครับลิอันฟุซิกุมอัลลอฮฺบอกว่าวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมไม่มีสิ่งใดที่พวกเจ้าได้ทำเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อตัวของพวกเจ้าแสดงว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพื่อตัวใครเพื่อตัวเราจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่และนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม